โอเค พี่เดียสวัสดีค่ะก่อนลูก
ค่ะ
น้องเดียทำอะไรลูก
อม
Good morning คิดยัง นิ่งคิดก่อนลูก นิ่งคิดจวบก่อน <laughs> อร่อยไปคะ น้องกินอะไรคะ
อ่ะ กินอม
ค่ะ น้องกินอม ทำไมน้องไม่กินข้าวคะ
ฮะ
ทำไมน้องเดียไม่กินข้าวลูก บอกแม่ก่อน หืม
ข้าวจัง
ทำไมไม่กินข้าวลูก กินแต่ขนมอ่ะ
เอ็ม
กลัวฟันหลอไหม
ไม่หรอ
กลัวไหม
กลัว
กลัวแล้วกินลูกอมทำไมอะคะ
กลัว
กลัวจริงไหม
กลัว
กลัวอะไร
คือผี
กลัวผี ไม่กลัวฟันหลอเหรอคะ
กลัว
กลัวไหม
กลัว
กลัวแล้วอย่ากินลูกอม ขอลูกอมแม่ได้ไหม
ไม่เอากลัว
เอาไม่เอากลัวลูกอมมาให้แม่มา
ไม่เอาไม่เอา
เอาทำไมอะคะ เอางั้นไปโรงเรียน go to school ดีกว่า โอเคไหม
เฮ้
โอเค
ไป
โอเค
แม่ไปด้วย
แม่ไปด้วย แม่ไปทำไมอะลูก
แม่แม่แม่
แม่ไปไหน
ไม่กลัวที่คือ
กลัว teacher กลัว teacher ทำไม teacher ใจดีลูก
อืมดี
teacher ใจดี น้องเดียไม่ต้องกลัวนะคะ โอเคไหม
เขาจะดี
ใช่ค่ะ โอเคนะ go to school นะ
เฮ้
โอเคไหม
เฮ้
โอเค bye bye ก่อนงั้น
บาย
bye bye อะไรคะ
บาย
see you ยัง
ดู
สวัสดีค่ะ สวยๆ ก้มหัว
ค่ะ
โอเค